รู้สึกโชคดีครับที่ทำประกันกับประกันติดโล่อุบัติเหตุเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้ฮะเพราะว่าเราป้องกันก็จริงแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาประมาทมามีประกันติดโล่ไว้อุ่นใจเสมอคนที่ยังไม่ตัดสินใจทำประกันทำได้เลยฮะ เอารถไปเข้ากู้เงินน้องๆเขานั่งฟังอยู่เขาก็ถามว่าผู้ใหญ่รถมีประกันป่ะเราไม่มีใช้มาไล่ปีอ่ะก็คิดว่าฝีมือเราเนี่ยดีที่สุดแล้วไง เราคิดว่าเราป้องกันได้น้องเขาบอกว่าผู้ใหญ่ป้องกันได้แล้วคนอื่นล่ะคนอื่นเขาวิ่งมาชนเราอะถ้าเกิดเขามีอุบัติเหตุแล้วใครช่วยเคลียร์น้องเขาแนะนำดีอะเต็มสิบก็ให้เต็มสิบไปเลยพอเขาพูดรู้เรื่องเข้าใจดีตัดสินใจทำประกันกับน้องเพราะว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องคุยคนเดียวมีคนมาช่วยคุยให้เราคือว่าเราคุยคนเดียวไม่ค่อยรู้เรื่องอายุก็มากเลยฮะไม่ต้องใช้เงินก้อนผ่อนสบายสบาย เคลมไปครั้งนะคู่กรณีถอยมาล่างมาชนเสียงดังตุ้มสี่ทะลอกแล้วก็บุบยุบไปก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกฮะก็เลยขึ้นไปหน้ารถไปดูสองก็ติดว่าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง เจ้าหน้าที่บอกว่าโทรหาหนูอีกนะเดี๋ยวหนูจะมาดูแลให้เองแล้วก็อุ่นใจสบายใจถ้าเกิดไม่มีประกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเคลียร์ไปคุยยังไงไปอู้อูก็เรียกราคามาเงี้ยเราก็ต่อรองไม่ได้มีประกันติดโล่ไว้แล้วอุ่นใจสบายใจเขาก็ช่วยดำเนินการติดต่ออู่ให้เอารถไปเข้าอู่ก็ง่ายบริการดีตั้งแต่ซื้อยันเคลมเสร็จเลยเขาบริการดีจนต่อปีที่สองแล้วครับ